ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ภาพรวมทั้งโลกวันนี้นะครับ ยังคงดีขึ้นครับ วันนี้เป็นระดับ 480,000 คนต่อวัน ต่ำกว่า 500,000 คนครับ การระบาดดีขึ้นในสัปดาห์นี้มาแตะที่ระดับ 3-4 แสนคนต่อวันนะครับ ประเทศที่ระบาดหนักดีขึ้นแทบทั้งหมดครับ สหรัฐอเมริกาครับการระบาดลดลงมามากเหลือเพียง 120,000 คน แต่การตายใกล้เคียงกับเมื่อวานครับ 3,500 คนนะครับ บราซิลครับ หลังจากที่การระบาดลดลงมาเรื่อยๆ แต่ระยะนี้กลับมีการระบาดเพิ่มขึ้นครับ จนเท่ากับการระบาดครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ยังคงหนักครับ วันนี้เป็น 51,000 คนต่อวันนะครับ ปกติพีค 60,000 ครับนะครับ อินเดียครับยังคงลดลงเรื่อยๆ ดีขึ้นครับ วันนี้เหลือเพียง 11,000 คนเท่านั้นนะครับ ยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกกลับมีการระบาดเพิ่มขึ้นหลังจากคุมได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ฝรั่งเศสใกล้เคียงกับเมื่อวานครับ เป็นระดับ 22,000 คนครับ คือระดับเดิม ฝรั่งเศสจะติดอยู่ระดับประมาณนี้นะครับ เยอรมันครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ใกล้เคียงกับเมื่อวานครับ วันนี้ 11,000 คนครับ อังกฤษครับดีขึ้นนะครับ เคยอยู่ระดับต่ำกว่า 20,000 วันนี้แค่ 19,000 คนนะครับ ลดลงมาจาก 60,000 นับว่าดีมากครับ ญี่ปุ่นดีขึ้นเรื่อยๆครับ วันนี้ยังคงระดับ 2,000 คนต่อวันนะครับ เกาหลีใต้ดีขึ้น ฮ่องกงดีขึ้นครับ อาเซียนยังมีอินโดนีเซียกับมาเลเซียที่ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเมียนมาดีมากครับ ลดลงมาเรื่อยๆครับ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับ การแพร่ระบาดคุมได้เป็นอย่างดีครับ มีการแพร่ระบาดระดับต่ำๆเท่านั้นนะครับ ข่าวเด่นในวันนี้ครับ เป็นรายงานเรื่องของ COVID-19 จากทำเนียบขาวนะครับ โดยมีนายแพทย์ฟาวซี่และคณะแพทย์ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้เริ่มอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนาน จากรายงานเมื่อวานนี้ครับสหรัฐอเมริกาได้เน้นเรื่องการฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงและเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็มาตรการป้องกันการกลายพันธุ์ แล้วก็สหรัฐครับจะสนับสนุนประชาคมโลกในการขจัด COVID-19 ครับนะครับ ทีนี้มาดูครับ มาดูข่าวโดยละเอียดนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกมีการแพร่ระบาด COVID-19 มีคนติดเชื้อนี้แล้ว 105 ล้านกว่าคน ตายไปแล้ว2 ล้าน3แสนกว่าคนครับ การแพร่ระบาดในวันนี้เริ่มลดลง ส่วนการตายยังเพิ่มขึ้นอยู่ครับ ทีนี้มาดูครับการแพร่ระบาดของโลกนะครับ มาดูในแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงการแพร่ระบาดของการสะสมผู้ป่วย ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อย ก็จะเห็นว่าสีแดงเข้มมีที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป ยุโรปทั้งทวีป ในเอเชียจะมีสีแดงเข้มบ้าง แอฟริกามีสีแดงเข้มบ้าง ส่วนในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไม่มีสีแดงเข้มเลยนะครับ ทีนี้มาดูครับ ความรุนแรงของการระบาดในแต่ละวันนะครับ มาดูในแผนที่สีเหลืองครับเป็นการแสดงการแพร่ระบาดในแต่ละวันต่อประชากร 100,000 คนนะครับสีแดงเข้มคือการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงสีแดงกับสีส้มปานกลางสีเหลืองน้อยครับมาดูครับก็จะเห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศครับสีแดงเข้มในยุโรปมีสีแดงเข้มบ้างส่วนในเอเชียส่วนใหญ่แล้วเป็นสีเหลืองแอฟริกาเป็นสีเหลืองในลาตินอเมริกาเป็นสีแดงกับสีส้มครับส่วนในออสเตรเลียสีเหลืองครับ ทีนี้มาดูครับว่าวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 480,000 กว่ารายใน1วันนับว่าน้อยลงมาแล้วนะครับลดลงมาจากต่ำกว่า 500,000 แล้วเดิมมีการระบาดถึง 700,000 คนต่อ1วันนะครับทีนี้มาดูครับ10ประเทศแรกที่มีการติดเชื้อมากที่สุดลดหลั่นกันตามลงไปนะครับมาดูครับก็จะเห็นว่าประเทศที่เป็นอันดับ1มีการติดเชื้อมากสุดคือสหรัฐอเมริกาครับ วันนี้มีคนติดเชื้อนี่แล้ว27ล้านกว่าคนนะครับแต่สหรัฐอเมริกาวันนี้การแพร่ระบาดลดลงมาแล้วครับวันนี้เหลือเพียง 126,000 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับมาดูในรัฐต่างๆครับรัฐต่างๆก็ลดลงมาครับเป็นลำดับนะครับแคลิฟอร์เนียลดจาก 20,000 มา 13,000 คนนะครับเท็กซัสลดลงมาเหลือ 14,000 คนต่อ1วันครับฟลอริดาก็เหลือเพียง 11,000 คนต่อ1วันครับนิวยอร์กต่ำกว่า 1,000 คนแล้วต่ำกว่า 10,000 คนแล้วเป็น 8,000 คนนะครับ อิลลินอยส์เหลือเพียง 3,000 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับเพราะนั้นวันนี้ภาพรวมสหรัฐอเมริกาครับดีขึ้นครับส่วนการตายยังมากเหมือนเดิมนะครับ อินเดียครับเป็นอันดับ2ของโลกนะครับ วันนี้มีการ อินเดียดีมากครับขาลงครับเหลือเพียง 11,000 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับส่วนบราซิลครับอันดับ3ของโลกนะครับกลับมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงอยู่ครับวันนี้ไม่ถึง 60,000 แต่ก็คืน 51,000 คนต่อ1วันครับอย่างนับว่าสูงอยู่นะครับอันดับที่4รัสเซียครับรัสเซียขาลงมาแล้วครับจาก 20,000 กว่าๆวันนี้เหลือแค่ 16,000 คนใน1วันนะครับอันดับที่5ครับอังกฤษครับจาก 60,000 ครับวันนี้เหลือเพียง 19,000 คนใน1วันนะครับลงจริงๆเลยครับอันดับที่6ฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสยังติดอยู่ในระดับประมาณ 20,000 ครับวันนี้คือ 22,000 คนต่อ1วันนะครับอันดับที่7ครับสเปนครับสเปนลงมานิดนึงครับจาก 30,000 40,000 ลงมาเหลือ 28,000 คนใน1วันครับอันดับที่8ครับอิตาลีครับขาลงครับ 14,000 คนนะครับตุรกีขาลงครับเหลือ 7,000 คนเยอรมันครับดีขึ้นครับหลังจากติดอยู่ในระดับประมาณ 20,000 วันนี้ลงมาแล้วเหลือ 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับทีนี้มาดูครับในยุโรปนะครับในยุโรปก็จะเห็นว่ารัสเซียเป็นประเทศที่มีเป็นมากที่สุดนะครับแต่ว่ารัสเซียวันนี้ครับ ขาลงแล้วครับลงมาแล้วนะครับอังกฤษก็ลงมาแล้วครับเหลือไม่ถึง 20,000 แล้วนะครับฝรั่งเศสยังติดอยู่ระดับ 20,000 ครับ 22,000 คนสเปนครับสเปนยังติดอยู่ครับยังลงไม่ดี ยังมี 28,000 คนต่อ1วันครับอิตาลีขาลงครับ 14,000 คนเท่านั้นเยอรมนีได้ว่าหลุดลงมาจากระดับ 20,000 แล้ววันนี้ลงมาถึง 10,800 กว่าคนเท่านั้นนะครับโปแลนด์ยูเครนลงมาระดับ 6,000 กับ 4,000 คนครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ จะเห็นว่ายุโรปเริ่มดีขึ้นนะครับประเทศที่มีการติดรุนแรงอย่างอังกฤษลงมาดีมากเลยครับยุโรปตะวันออกครับนำโดยรัสเซียครับลงมากันหมดทั่วหน้านะครับทีนี้มาดูครับมาดูต่อ ประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับเป็นจำนวน10ประเทศด้วยกันนะครับ ในการแพร่ระบาด ในแต่ละวันนะครับมาดูครับอันดับ1แน่นอนครับสหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดถึง 120,000 คนใน1วันแต่ตัวเลขนี้ลงมาแล้วนะครับอันดับ2ครับบราซิลครับ 50,000 คนใน1วันครับ1กับ2เวลานี้ ใกล้กันแล้วนะครับ ไม่ถึงแสนคนแล้วนะครับมาดูต่อครับอันดับ3สเปนครับยังลงมาไม่ดีครับยัง 28,000 คนนะครับใน1วันฝรั่งเศสยังติดอยู่ที่ 20,000 ครับยังไม่ลงครับวันนี้ 22,000 คนต่อ1วันครับ อันดับที่5อังกฤษครับอังกฤษลงมาแล้วลงมาดีครับเหลือเป็นอันดับ5แล้ววันนี้เหลือเพียงไม่ถึง 20,000 นะครับอันดับที่6ครับรัสเซียก็ลงมาแล้วเป็นอันดับ6แล้วนะครับวันนี้เหลือเพียง 16,000 คนใน1วันครับ อันดับที่7ครับอิตาลีขาลงครับ8เม็กซิโกเม็กซิโกกลับขึ้นมาเล็กน้อยแต่กำลังลงครับวันนี้ 13,000 คนใน1วันอันดับที่9ครับอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียก็ยังสูงอยู่นะครับระดับ 11,000 คนต่อ1วันครับ10ครับอินเดียอินเดียต่ำกว่าอินโดนีเซียแล้ววันนี้มีแพร่ระบาดเพียง 11,000 คนเกือบเท่าๆกันนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับทั้งโลกเริ่มดีขึ้นยกเว้นบางประเทศเท่านั้นซึ่งมีจำนวนเล็กน้อยนะครับทีนี้มาดูครับว่ามาดูในเอเชียมาดูในอิสราเอลครับอิสราเอลมีทั้งล็อกดาวน์แล้วก็ฉีดวัคซีนแล้ววันนี้อิสราเอลลดลงมาแล้วจาก 6,000 เหลือ 5,000 คนใน1วันนะครับมาดูต่อครับ จีนครับจีนวันนี้มีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 20 คนเท่านั้นดีมากครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฮ่องกงก็ดีมากครับลดลงมาแล้วญี่ปุ่นวันนี้ติดระดับ 2,000 คนเท่านั้นนะครับเกาหลีใต้ครับเหลือเพียงขึ้นมานิดนึงครับเป็น 3,300 แต่ไม่ใช่ 3,000 ครับ393 คนนะครับส่วนฮ่องกงครับก็ขาลงแล้ววันนี้ขึ้นมานิดนึงครับเป็น 37 คนใน1วันครับส่วน อาเซียนนะครับอาเซียนก็มีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียซึ่งยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างที่ต้องควบคุมนะครับอินโดนีเซียวันนี้ครับยังต่อเนื่องครับสูงต่อเนื่อง 11,000 คนต่อ1วันครับและติด top 10 แล้วนะครับฟิลิปปินส์ครับขาลงครับเหลือเพียง 1,000 คนต่อ1วันครับเมียนมาก็ดีมากเลยครับเหลือเพียง200 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับส่วนมาเลเซียครับยังคงแพร่ระบาดต่อเนื่องแต่น้อยกว่าอินโดนีเซียครับวันนี้เพียง 3,300 คนใน1วันครับ ส่วนสิงคโปร์นะครับคุมได้เป็นอย่างดีประเทศไทยครับกำลังคุมนะครับส่วนเวียดนามครับเที่ยวนี้มีการระบาดลดลงมาแล้วเหลือเพียง19คนต่อ1วันครับออสเตรเลียครับคุมได้ดีนะครับเหลือ4คนใน1วันเท่านั้นนิวซีแลนด์ครับก็มีประปรายมี2คนต่อ1วันเท่านั้นครับทีนี้มาดูครับข่าวที่น่าสนใจนะครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้คือการที่รายงานเรื่องของ COVID-19 จากทำเนียบขาวนะครับโดยหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์กับนายแพทย์ฟาวซี่มีความเห็นไม่ลงรอยกันนะครับได้เลิกไปนานระยะหนึ่งวันนี้ท่านกลับมาอีกแล้วนะครับได้เริ่ม จากรายงานเร็วๆนี้เองนะครับสัปดาห์นี้ครับสหรัฐได้เน้นเรื่องการฉีดวัคซีนครับให้ทั่วถึงและเร็วที่สุดนะครับแล้วก็มาตรการป้องกันการกลายพันธุ์แล้วก็สหรัฐครับจะสนับสนุนประชาคมโลกในการขจัด COVID-19 นะครับในครั้งนี้ครับมีผู้ที่แถลงความคืบหน้านำโดยมิสเตอร์เซียนนะครับแล้วก็มีนายแพทย์ฟาวซี่และก็ดร.วาเลนสกี้ครับซึ่งเป็นผอ. CDC คนใหม่นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยรายการนี้เนี่ยจะเป็นการแถลงนะครับให้คนอเมริกันได้ทราบความจริงของการระบาดความก้าวหน้าและการตอบสนองจากนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ จริงๆเลยครับด้วยความโปร่งใสนะครับแล้วก็ ในครั้งนี้นะครับได้กล่าวถึงการทำงานอย่างจริงจังที่จะทำให้คนอเมริกันได้รับวัคซีน100 ล้านโดส100 ล้านคนใน100 วันนะครับของการทำงานของประธานาธิบดีไบเดนที่ท่านกล่าวไว้แล้วนะครับโดยทำทุกอย่างครับ ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับโดยการจัดหาวัคซีนให้พอขนส่งให้ถึงมือประชาชนนะครับจัดตั้งทีมและพื้นที่ต่างๆให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยง่ายนะครับและรัฐบาลสหรัฐครับจะสนับสนุนทั้งด้านการเงินและการบริหารงานต่างๆให้ประชาชนได้ฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงเขาให้เน้นความสำคัญมากในการฉีดวัคซีนในเที่ยวนี้นะครับแล้วก็ผอ. CDC คนใหม่ครับได้ให้ความเห็นว่าขณะนี้ครับสหรัฐอเมริกานะครับ มีข่าวดีครับคือเคสใหม่ลดลงเรื่อยๆนะครับผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ลดลงอีกนะครับแต่การตายยังคงสูงอยู่ครับนะครับแต่การตายก็กำลังลดระดับลงนะครับเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ คนป่วยเข้าโรงพยาบาลน้อยลงสิ่งที่จะตามมาคือคนตายจะลดลงครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งความหวังไว้ว่าต้องลดลงแน่ๆครับนะครับแต่ครับมีการกลายพันธุ์ขณะนี้พบในสหรัฐอเมริกาหลายรัฐด้วยกันนะครับอาจทำให้ความหวัง ที่ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนั้นอาจกลับตรงกันข้ามก็ได้นะครับจากการสอบสวนโรคครับพบว่าการไม่สวมหน้ากากอนามัยการรวมกลุ่มนะครับไม่เว้นระยะห่างนะครับทำให้การกลายพันธุ์ระบาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผอ. CDC คนใหม่ครับจึงขอให้คนอเมริกันสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ไม่เดินทางถ้าไม่จำเป็นนะครับและหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทครับและที่สำคัญฉีดวัคซีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยชะลอการกลายพันธุ์เพราะถ้าไม่มีการแบ่งเชื้อในคน ก็จะไม่มีการกลายพันธุ์นะครับแล้วก็อีก2เรื่องครับที่นายแพทย์ฟาวซี่ได้กล่าวถึงนะครับคือเรื่องการศึกษาและวิจัยที่อังกฤษครับพบว่าการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยถ้าห่างออกไปนะครับจากเดิม3สัปดาห์เป็น3เดือนนี้เนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพไม่สูญเสียด้วยนะครับแล้วก็ท่านนายแพทย์ฟาวซี่กล่าวว่าเป็นการค้นพบที่ดีครับแต่คนอเมริกันจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าจะปฏิบัติตามผลการวิจัยนะครับซึ่งผลดีที่สุดคือการฉีดห่าง3หรือ4สัปดาห์ของ ไฟเซอร์ของบริษัทโมเดอร์นากับไฟเซอร์นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับการที่สหรัฐอเมริกายังคงอยู่กับประชาคมโลกครับยังคงให้ความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกนะครับในการช่วยเหลือประชาชนทั้งโลกครับต่อสู้กับ COVID-19 นะครับและเตือนคนอเมริกันด้วยว่าต้องร่วมมือกันทั้งโลกครับ คนอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของโลกถ้าโลกมีความสุขอเมริกันจึงมีความสุขครับในท้ายที่สุดครับนายแพทย์ฟาวซี่ก็เตือนคนอเมริกันอีกด้วยว่าการป้องกันการกลายพันธุ์ของไวรัสในวันนี้นะครับต้องใช้มาตรการส่วนบุคคลที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับคือเว้นระยะห่างแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยไม่ไปในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่สะดวกไม่เดินทางครับและที่สำคัญฉีดวัคซีนครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ครับพวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blogdit ครับขอบคุณครับสวัสดี